ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขเด็ดยายน้องโพคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ยามค่ำๆ ว่ายายน้องโพเพิ่นจะเอาค่ำครับพี่น้อง สิได้เงียบๆ เนาะ เฮาก็มาเบิ่งมาเอาในกันครับพี่น้อง งวดที่ 3 เนาะ งวดที่ 3 งวดแรกก็เข้าตรงๆ งวดที่ 2 ก็เข้าสามโตครับพี่น้อง งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 3 เด้อพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งมาเอาในกันเนาะ เลขเด็ดยายน้องโพครับพี่น้อง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวัณณังวา รัชชะตังวา พีชังวา ปัตถังวา อัตถังวา เอหิ เอหิ อาคัญเฉยยะ อิติ มีมา นะมามิหัง นะมามิมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวัณณังวา รัชชะตังวา พีชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิ เอหิ อาคัญเฉยยะ อิติ มีมา นะมามิหัง นะมามิมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวัณณังวา รัชชะตังวา พีชังวา ปัตถังวา อัตถังวา เอหิ เอหิ อาคัญเฉยยะ อิติ มีมา นะมามิหัง สาธุเด้อ แม่นางรวยบ่เลิก มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอชัยไปเมืองลาวในมื้ออื่นอีกเนาะ ลูกหลานยายน้องโพได้มาขอให้เอฟซีก็ได้เข้าไปแล้วสองงวดเนาะ มื้อนี้งวดที่ 3 ก็ขอให้เข้า ขอให้ปังๆ เฮงๆ เด้อ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ อีกเด้อ สาธุ ขอให้แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทานเปิดโชคเปิดชัยให้ลูกหลานเขาไปเมืองลาวในมื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้เข้าสามตัวตรงๆ อีกเด้อ ปู่ย่าตายายแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาน เปิดทางเปิดโชคเปิดชัยให้ลูกหลาน ไปเมืองลาวในมื้ออื่น ให้เอฟซีของบ่าวเชียงคานได้ปังๆ อีกเด้อ ขอให้เข้าคือเก่า สามตัวตรงๆ คือมื้อก่อนเด้อ ปู่ย่าตายายแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาน และว่านรวยไม่เลิก มื้อนี้ลูกหลานได้มาขอโชคขอชัยนำ ขอให้เข้าสามตัวตรงๆ อีกเด้อ สาธุ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เข้าสามตัวอีกเด้อ มื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่ง ขอแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทาน ภูมิบ้านโพนฮอม เปิดโชค เปิดลาภ เปิดให้ได้สามตัวเด้อ แม่นางรวยบ่เลิก สาธุ สาธุ
ครับพี่น้อง บ่าวสิงคานเนาะ ตอนนี้ยายน้องโพเพิ่นก็จุดธูปไว้ให้เรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็ออกไปข้างนอกครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาเองบ่าวสิงคานน่ะเข้าไปเบิ่งธูปนำกันครับพี่น้องเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 เนาะพี่น้องเฮา เป็นงวดที่ 3 งวดแรกกัน 40 เข้าตรงๆ ครับพี่น้องเนาะ 40 เข้าตรงๆ งวดที่ 2 ก็ 879 ครับพี่น้องเนาะ ผมก็ตัดไว้ให้อยู่ 87 89 บางท่านก็ได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเข้าสามโตครับพี่น้องเนาะ งวดที่ 2 เข้าสามโตครับพี่น้อง รอบนี้เป็นงวดที่ 3 ครับพี่น้องเนาะ งวดที่ 3 เป็นต้นไม้มงคลครับพี่น้องเนาะ รวยบ่เลิก ออกดอก ยายน้องโพเพิ่นเลยมาทำพิธีขอให้เอฟซีหรือพี่น้องเฮาเนาะ เป็นงวดที่ 3 ครับพี่น้องเนาะ เป็นงวดที่ 3 แล้ว เฮาก็มาเบิ่งหรือมาตามในกันว่าเลขยายน้องโพสิเข้าอีกบ่พี่น้องเนาะ เอฟซีบ่าวสิงคานคนใดมีโชคมีชัยกับยายน้องโพแน่เนาะ อันมีโชคมีชัยก็เม้นมาแน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดได้บาท 2 บาทเนาะ พอสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเนาะ ว่ามีคนมีโชคมีชัยนำบ่าวสิงคานอยู่เนาะ ผู้ใดมีโชคมีชัยก็คอมเมนต์มานำแน่ครับพี่น้องเนาะ ก็อยากฮู้ว่ามีคนมีโชคมีชัยนำบ่จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ดีใจ สิได้มีกำลังใจเนาะ อุตส่าห์มาหาแนวทางให้ จักว่าเอฟซีเฮาถืกบ่ถืก จักเอฟซีเฮาหมานบ่หมานก็บ่ฮู้นะ มิดซีรีครับพี่น้องเนาะ ก็คอมเมนต์มานำแน่เด้อพี่น้องเฮา ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเฮา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิงคานนำแน่ครับพี่น้อง ก็มาหาแนวทางเอฟซีตลอดเนาะ พี่น้องเฮา เอาจังซี่พี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งเลขธูปในกันเนาะ เป็นเลขธูปต้นไม้มงคลของยายน้องโพครับพี่น้อง รวยบ่เลิกเนาะ เข้ามาแล้วสองงวดติดครับพี่น้องเนาะ นี่เป็นงวดที่ 3 เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขในกันครับพี่น้อง ว่าได้ตัวใดเนาะ ตอนนี้ตัวเลขก็ออกมาหลายเติบแล้วพี่น้อง เฮาเข้าไปเบิ่งในกันเนาะ ว่าสิได้ตัวใดพี่น้องเฮา ตอนนี้ก็ตัวเลขออกมาแล้วสองตัวครับพี่น้องเนาะ 58 อย่าให้เป็นปริศนาเด้อปู่ บางเทื่อลูกหลานแปลบ่ถืกเนาะ คืองวดที่ผ่านมาเป็นปริศนาก็ยังดี ลูกหลานจับใส่ก็ยังถืกสามตัวเนาะ 879 เนาะ ก็ยังเข้าสามตัว ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อปู่ ที่ซอยเมตตาและสงสารลูกหลานให้เลขเข้าสามตัวเนาะ ก็ขอบคุณปู่หลายๆ ที่ซอยหนุนส่งลูกหลานให้มีเงินมีทองใช้เนาะ แล้วก็ให้ลูกหลานปังๆ อีกเด้องวดนี้ ให้เข้าสามตัวคือเก่าเด้อปู่ ซอยเบิ่งซอยแยงลูกหลาน ให้ลูกหลานมีเงินมีทอง ให้เข้าสามตัวคือเก่าเด้อปู่ ขอบคุณหลายๆ ซอยเบิ่งซอยแยงเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาเอาในกันครับพี่น้องเนาะ เป็นต้นไม้มงคลของยายน้องโพครับพี่น้องเนาะ มันออกดอก ยายน้องโพก็เลยมาทำพิธีขอเลขเด็ดนำครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นงวดที่ 3 ครับพี่น้องของยายน้องโพเนาะ เข้ามาแล้วสองงวดติดครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 3 ได้สองโตแล้วพี่น้องเนาะ 58 ชัดดีครับพี่น้องมื้อนี้ 58 ชัดดี ตัวเลขชัดอยู่พี่น้องเนาะ 58 ชัดงามอยู่ ผมก็สิซูมบ่แฮงปานใดครับพี่น้องเนาะ สิซูมโทรศัพท์บ่แฮงปานใดก็สิซูมส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็พอแนมเห็นอยู่เนาะ เพราะว่าซูมแฮงแล้วโทรศัพท์ผมมันจับพิกัดบ่ได้ มันสิเบลอครับพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องซูมระยะส่ำนี้ก็พอเห็นตัวเลขอยู่เนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้ให้ปังๆ สามโตคือเก่าเด้อ ให้ปังๆ สามโตคืองวดที่ 2 เด้อปู่ ลูกหลานหรือเอฟซีบ่าวเชียงคานเพิ่นก็รออยู่เด้ มีแต่คนทักมาว่าไปตามยายน้องโพให้แหน่เด้อ เพิ่นว่าเนาะ ก็มาตามยายน้องโพให้แล้วเนาะ เอฟซีบ่าวเชียงคานเนาะ มาตามให้แล้ว ตัวเลขก็ได้สองโตแล้ว 8 อันนี้ตัวเลขก็ได้ 58 ครับพี่น้อง โอ้ บ่าวเชียงคานน่ะมักเพี้ยนเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีโชคมีชัยก็คอมเมนต์มานำแหน่เด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจเนาะ บางเทื่อมิดซีรีก็เลยบ่ฮู้ว่าเอฟซีโชคดีนำบ่นะ บางเทื่อก็ไปหาแนวทางให้เนาะ ก็บ่เห็นว่าเอฟซีบ่มีโชคอะ โอ้ย ว่าก็ว่ามีคนเบิ่งบ่เนาะ มีคนโชคดีบ่นำบ่เนาะ จั่งซี้นะ ก็คิดไปครับพี่น้องเนาะ ยายน้องโพเพิ่นก็มาถ่าอยู่พี่น้องเนาะ ยายน้องโพเป็นหยังโตที่ 3
ตัวที่ 3
เป็น 2 แล้วเป็น 3 เนาะ แนมเบิ่งหัวบ่ 3 ก็ 2 ละพี่น้องเนาะ บ่ 3 ก็ 2 งวดนี้ เอาปังๆ สามโตเด้อปู่
588 บ่
588 เนี่ยมันเป็นเลข 3 แล้ว ธูปก็สิแตก ช่วงเลข 8 แตกแล้วนะ มันอ้าขึ้นแล้ว
ธูปเอียงไปทาง
เลข 8 อ้าขึ้นแล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็น 582 หรือ 583 เนาะนี่เนาะ 582 583 โอ้ เลขงามแฮงเลยนี่ เลขงามแฮง มื้อนี้เลขงามแฮงพี่น้อง ปู่เพิ่นบ่ให้เป็นปริศนาคืองวดที่ผ่านมาเลยพี่น้อง ให้แบบชัดๆ เลย ให้ชัดๆ เลยเด้อปู่ บ่ต้องให้ปริศนา ลูกหลานเปื้อโง่อยู่ เดี๋ยวสิแปลบ่ถืก โอ้ เป็นเลข 3 โอ้ 38 ถืกของบักเทวดาน้อย <laughs> เทวดาน้อยย้ำ 38 38 อยู่ ส่วนรัฐบาลไทยของบ่าวเชียงคาน เชือกผูกคอของอาจารย์ลำกะผมลงคลิปไปแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าอยากฮู้ตัวเลขก็เข้าไปเบิ่งในบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้อง ผมพิมพ์คำว่าเชือกผูกคออาจารย์ลำเนาะ พิมพ์ชื่ออยู่ เชือกผูกคออาจารย์ลำครับพี่น้องเนาะ นั่นก็เข้ามาแล้วสองงวดครับพี่น้องเนาะ บ่เข้างวดหนึ่ง น้องสมชายว่าให้ทั้งหมดสี่งวดครับพี่น้อง แต่ว่าเข้ามาแล้วสองงวดเนาะ เหลืออีกงวดหนึ่งเป็นงวดที่สี่ครับพี่น้อง เป็นงวดสุดท้าย ผมเองก็ลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ลงคลิปไปแล้ว เอฟซีบ่าวเชียงคานน่ะอยากฮู้ตัวเลขของเลขเชือกผูกคอของอาจารย์ลำก็เข้าไปเบิ่งคลิปเด้อพี่น้อง คลิปบ่าวเชียงคานเนาะ เข้าไปเบิ่ง เพราะว่าบ่าวเชียงคานก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้ว เชือกผูกคอเนาะ เพราะว่าอาจารย์ลำได้ทำพิธีขอเมื่อวานครับพี่น้องเนาะ ขอเมื่อวาน ผมเองบ่าวเชียงคานก็ลงคลิปไปแล้วเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขเด็ดยายน้องโพครับพี่น้องเนาะ เพื่อสิไปข้ามโขงเมืองลาวเฮาครับพี่น้อง ของวันที่ 23 สิฮอดเด้อพี่น้องเนาะ ของวันที่ 23 สิฮอดนี่เนาะพี่น้อง ของวันศุกร์ครับพี่น้อง ของยายน้องโพเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็สิสรุปตัวเลขเนาะพี่น้อง 583 ครับพี่น้อง โอ้ เลขงามแฮงครับพี่น้องเนาะ 583 เด้อพี่น้อง เลขยายน้องโพมื้อนี้ก็ได้ตัวเลขก็ 583 ครับพี่น้อง โอ้ งามแฮง 583 ให้ปังๆ กันทุกคนครับผม สวัสดีครับ